กับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องส่องพระเหรียญนะครับ อาจจะได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็นำเหรียญ ปั๊ม หลวงปู่ทวดนะครับเป็นเสมาหัวโตปี 2500 มาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะครับเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการเก็บสะสมพระแท้นะฮะ แล้วก็ถือโอกาสนำมาโปรโมท ลงในช่องส่องพระเหรียญด้วยนะครับเผื่อแฟนๆพระเครื่องท่านใด นะอยากจะเก็บสะสม เหรียญปั๊มรุ่นแรกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะเนื้อ บลอนนะครับเดือนนี้คือเนื้อบลอนเงินนะครับ ก็เป็นลักษณะของ กายภาพที่เกิดขึ้นเห็นไหมนี่สีโลหะนะครับนี่สนิมนะสนิมออกไซด์ นะเราเรียกว่าออกไซด์ ดูเต็มองค์นะครับพระแท้ นะ เหรียญนี้สร้างและผลิตในปี 2500 นะครับเป็นโลหะนอก นะเหรียญนี้เป็นโลหะนำเข้านะครับ ศิลปะงานพิมพ์ก็เป็นงานแกะด้วยมือนะครับตรงนี้เป็นเหรียญแกะด้วยมือทั้งหมดนะครับ ดูด้านหลังหลวงปู่ทิม นะเห็นเพื่อนดูดีครับเห็นไหมความสวยงามเสี้ยนพื้นเหรียญเม็ดตาเส้นผมริมฝีปาก นะครับเหรียญแท้เห็นไหม มันจะมีรายละเอียดงานพิมพ์ที่ชัดเจน นะครับรายละเอียดงานพิมพ์ที่ชัดเจน เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมความคมชัดสวยงาม นะครับ ของเหรียญ เห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนเราเรียกว่ากายภาพความเก่าที่เกิดขึ้นชัดเจน นะเกณฑ์โลหะสีโลหะเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นไม่เท่ากันทุกเหรียญ นะครับจำไว้เลย มันเกิดขึ้นไม่เท่ากันทุกเหรียญ นะมันขึ้นอยู่ว่าเหรียญนั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมยังไงเก็บยังไง เข้าใจไหมการเก็บดูแลรักษานะครับมันก็ทำให้กายภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับสนิมออกไซด์มันไม่เท่ากันเกณฑ์โลหะสีโลหะนะครับก็เกิดความแห้งเกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะทางกายภาพที่ไม่เท่ากัน นะครับส่วนเส้นสายลายพิมพ์นะก็จะเหมือนกัน เหรียญเสมาหัวโตก็จะมี2บล็อกพิมพ์นะครับนี่คือบล็อกที่1นะบล็อกที่1เหรียญนี้ก็นำมาโปรโมทให้กับ FC นะครับเป็นเหรียญของแฟนเครื่องทางบ้านนะ ท่านใดสนใจนะครับเหรียญนี้เปิดไว้ 45,000 บาทนะครับ 45,000 ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักมาได้ที่ 096 8184377 นะครับศิลปะงานพิมพ์ตามนี้เลยกายภาพตามนี้เลยนะ 45,000 บาท นะครับหรือจะแคปภาพหน้าจอแล้วก็ทักมาที่ช่องทาง Line ได้นะครับก็โทรมาพูดคุยสอบถามต่อรองราคาได้นะครับไม่เช่าหาไม่เป็นไร ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการศึกษาและการเก็บสะสมนะ พระแท้ได้ นะครับสมบูรณ์นะพระใช้น้อย นะครับองค์นี้ใช้น้อย เดี๋ยวผมจะลงไปที่เลนอีกตัวหนึ่งนะ เห็นไปดูนะครับเนื้อบลอนเห็นนะบลอนตัวนี้ตารางธาตุ4ตัวนะครับเพื่อนเห็นไหมยุคโลหะนอก ปี 2500 นะครับเหรียญนี้ก็ปั๊มที่โรงกษาปนะครับ นะยังเป็นยุคโลหะนำเข้าอยู่นะยุคนี้เราก็ยังไม่ได้แปรรูปโลหะเองนะครับปี 2568 ปีที่แล้วนะครับก็ยังอยู่ในยุคโลหะนอกนะครับเป็นโลหะนำเข้าศิลปะงานแกะด้วยมือ เห็นไหมเหรียญแท้ต้องมีร่องรอยพื้นเหรียญรอยขูดรอยแต่ง เห็นไหมเพื่อนดูสิครับสวยงามนะครับรอยจิก นี่ 45,000 ถือว่าไม่แพงนะครับเพื่อนนะเอาไปเลี่ยมทองได้เลยขึ้นคอได้เลย เห็นไหมตัวยันก็ต้องมีร่องรอย การจิกแต่งนะครับชัดเจน เนี่ยดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไปที่ กล้องกำลังขยายอีกตัวหนึ่งนะให้เราได้ดู เส้นสายลายพิมพ์ให้ดูลักษณะทางกายภาพนะ ความแห้งความเก่าของโลหะ โลหะนอกก็ขึ้นสนิมนะครับนะไม่ใช่ไม่ขึ้นสนิมนะครับเพื่อน นะท่านเข้าใจผิดนะครับ โลหะเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับ การเก็บดูแลรักษานะครับที่ทำให้เกิดสนิมออกไซด์มากน้อยไม่เท่ากันนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแล การใช้การเก็บรักษาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นโลหะนอกแล้วสนิมไม่กินไม่ใช่นะครับ มันขึ้นเหมือนกันหมดแหละ นะครับขึ้นเหมือนกันหมดแตกต่างที่ว่า มันจะขึ้นมากขึ้นน้อยการเก็บดูแลรักษา ของแต่ละบุคคลที่มีเหรียญที่ได้รับเหรียญมาเนี่ยไม่เท่ากันหรอก มันไม่เท่ากันทุกเหรียญ นะครับผมก็เจอมาหลายสภาพนะเหรียญปู่ทวด เรามาดูที่บล็อกหน้านะครับเพื่อดูนะ เหรียญแท้ก็ต้องมีเมตตา เห็นนะ แกะมีเมตตานะครับ เมตตาซ้ายกับขวาเห็นไหมด้านซ้ายจะสูงกว่าด้านขวาทุกเหรียญ นะ สูงกว่าทุกเหรียญแล้วก็ ดูในพื้นเหรียญ นะในเบ้าตาก็จะมีเส้นขีด นะครับเป็นเส้นเสี้ยนรอยขูดเล็กๆนะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีรายละเอียดสเกลนี้ ทุกเหรียญเลยนะครับ บล็อกที่2ไม่มีนะครับบล็อกแรกไม่มีทำไมบล็อกที่2ไม่มีเพราะพิมพ์มันตื้นพิมพ์มันสึกนะครับ พิมพ์มันสึกมาดูเส้นใบหู เห็นไหม สังเกตดูเส้นใบหูเห็นไหมด้านข้างก็จะมีรอยย้ำนะครับเป็นเส้นซ้อนเป็นขอบรอยจิกเห็นไหมรอยคูด รอยตอก นะ ทางด้านขวา ด้านซ้ายนะครับเห็นไหมด้านซ้ายก็มี สังเกตดูข้างเส้นเห็นไหมจะมีรอยขูดของแท่งเหล็กนะรอยตอกย้ำลงไป ไอเหรียญของเซียนมันไม่มีนะครับนะไม่มีรอยแกะเลยเหรียญเสมาหัวโต นะ ของไอ้พวกเซียนเนี่ย นะครับในหนังสือผ้า ไม่มีรอยแกะให้เราเห็นเลยนะครับมันไม่ใช่เหรียญปั๊มนะ เข้าใจไหมมันไม่ใช่บล็อกต้นน้ำไม่ใช่บล็อกของจริงอ่ะ ถอดไปอีกทีหนึ่งนะครับถอดไปอีกรอบหนึ่ง ดูริมฝีปากเห็นไหม เส้นริมฝีปากกับคางนี่จะไม่ติดกันนะครับในของแท้จะไม่ติดกันนะครับเพื่อนนะ ดูให้ดีเนี่ย ไม่ติดกันนะครับ ท่านเพื่อนส่องแล้วก็พิจารณาดูนะครับเห็นไหม รอยตอกรอยขูดเนี่ยสำคัญนะเวลาเราจะพิจารณาเหรียญเนี่ยนะครับ เนี่ย เห็นไหมมันจะมีรอยขูดรอยครูดชัดเจน แล้วริมฝีปากเส้นก็ไม่ติดกัน นะครับ ถ้าติดกันนี่ปลอมนะทั้งบล็อกหนึ่งบล็อกสองนะครับเส้นจะไม่ติดกันเลย ดูขอบเส้นริ้วจีวรเห็นไหม เหรียญแท้เห็นไหม ทำไมมันมีรอยแกะทั้งหมด นะครับมีรอยตอกมีรอยแกะ เห็นไหมข้างเส้นสันเส้นเห็นไหมมันจะมีรอยตอกลงไป นะครับมันก็จะเกิดสเกลรอยขูดเล็กๆนะฮะ รอยหน้าเหล็กอ่ะ แล้วดูสีสนิมออกไซด์นะครับ นะสีสนิมออกไซด์ เนี่ย แตกเป็นกี่สีบ้างอ่ะ นะครับมันขึ้นอยู่ว่าเจอค่ากรดด่างมากน้อยแค่ไหนนะครับเจออุณหภูมิความร้อนนะความชื้น68 ปีเขาก็เก็บนะในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันในแต่ละเหรียญมันก็จะเกิดขึ้นไม่เท่ากัน นะครับเกิดขึ้นไม่เหมือนกันนะกายภาพตรงนี้ เห็นไหม นะครับเกณฑ์โลหะสีโลหะเนี่ย นะครับแห้งเก่าไม่เท่ากัน บางเหรียญอาจจะสภาพกิ๊กอยู่เลยก็ได้นะครับบางเหรียญอาจจะสนิมขึ้นเต็มหมดแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับการเก็บนะครับการเก็บการใช้ของแต่ละบุคคลนั่นเอง มันไม่ใช่ว่าโอ้มันต้องดำมันต้อง เกิดสนิมเท่ากันเป๊ะเป๊ะทุกเหรียญเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เลยในทางหลักวิทยาศาสตร์ มาดูที่ ตัวยันด้านบน เนี่ยเพื่อนดูเนี่ย เห็นไหมตัวยันเนี่ย ถ้าเทียบกับ เหรียญของเซียนนะครับเป็นล้าน นะ เหรียญรุ่นนี้ก็ผลิตเยอะนะครับเพื่อนนะมีทั้งสองบล็อกพิมพ์นะครับผลิตก็ผมว่าเป็นหลักพัน นะครับเป็นหลักพันเหรียญ นะเพราะลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ ดูยันตัวแรก เวลาเพื่อนดูตะแคงดูนะครับเห็นไหมมันจะมีสเกลรอยขูดเห็นไหมรอยตอก ทั้งข้างบนข้างล่าง เราเรียกว่ารอยแกะนะครับที่มาจากหน้าเหล็ก เนี่ย นะเห็นไหมเนี่ยสเกลรอยขูดแล้วก็มีเส้นเสี้ยน นะครับตรงนี้ก็ต้องมีเส้นเสี้ยนเล็กๆนะตรงเนี้ย นี่ เห็นไหมข้างตัวยันเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมดูเส้นยันนะครับมีรอยแกะทุกตัวทุกเส้นนะครับแล้วก็ระหว่าง พื้นเหรียญเห็นไหมพื้นเหรียญนี้จะมีรอยขูดนะครับ เห็นไหมเป็นเส้นสเกลเส้นเล็กๆรอยเหล็กนะครับเนี่ยที่เขาขูดแต่ง นะครับแซะแกะขูดแต่งนะครับขึ้นรูปพุทธศิลป์ เห็นไหมเราก็จะเห็นสเกลเหล่านี้ เนี่ยเพื่อนดูดิครับ สเกลถูกต้องเห็นไหมรอยแกะด้วยมือ นะครับ ซึ่งในเหรียญถอดซิลิโคนไม่มี นะครับไม่เกิด เพราะถอดไม่ติดนะครับถอดไปไม่ได้ ในเหรียญเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้นะครับโลหะเนี่ยเป็นข้อยุติอันเด็ดขาดเลย นะครับ ทั้งโลหะทั้งงานพิมพ์เห็นไหมมันต้องสอดคล้องกับยุคที่เขาผลิตนะครับ เห็นไหมสายอื่นที่เถียงไม่ออกกันเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโลหะไง นะครับประวัติศาสตร์โลหะรองมาจากไหน นะครับ คงไม่ขุดเองแปรรูปเองนะหลอมเองถลุงเองหรอกนะครับเพราะมันยังเกิดขึ้นไม่ได้ นะ ไปถามนักวิชาการไปถามนักวิทยาศาสตร์ดูดิครับหรือไปสืบค้นดูดิครับนะข้อมูลเหล่านี้ นะครับมันสามารถสืบค้นได้ นะครับ มันเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาย้อนกลับประวัติศาสตร์นะครับ ว่าในหนังสือพระนะที่คุณบอกว่าหนังสือพระเก่าๆนะครับผมถามว่าเก่ากี่ปี หนังสือพระที่มึงเอามาอ้างเนี่ยนะครับ สร้างมากี่ปีเต็มที่ก็ประมาณ30ปีนะครับ ห่างจากเหรียญปู่ทวดตั้งอีก30กว่าปี นะ68ปีเนี่ย หนังสือพระมาทำมันยุคไหน มาทำในยุคที่นะครับ มีการชี้ตำหนิ มีการประกวดนะครับ มีการเช่าหาซื้อขาย แล้วเซียนก็จะอ้างว่าเหรียญของเขาเนี่ยมีอยู่ในหนังสือพระเครื่อง เห็นไหมมึงไปยกพระหนังสือของพวกตัวเองที่ทำขึ้นมา เนี่ยดูสเกลพื้นเหรียญตรงนี้ก็ต้องมีรอยขูดเส้นเสี้ยนนะครับชัดเจน ดูให้ดีนะ เห็นไหมข้างใบหูนะครับข้างในก็จะมีเส้นเสี้ยนเล็กๆ เห็นไหมเนี่ยรอยขูดนะครับที่เกิดจากเหล็ก เนี่ยเพื่อนๆดูดิครับ รอยขูดรอยแต่งเส้นเสี้ยนนี่เพียบเลยในเหรียญหลวงปู่ทวด เห็นไหมเนี่ย เสมาหัวโตเนี่ย เห็นไหม เนี่ยในซอกแขน เห็นไหมเส้นเสี้ยน พื้นเหรียญทางด้านขวา เนี่ยดูเนี่ย สนิมออกไซด์นะครับ ก็เกิดขึ้นเยอะ รอยขูดแต่งร่องรอยงานพิมพ์ดูดิครับ เห็นไหม เอาตำหนิสักกี่จุดในเหรียญแท้เนี่ยนะครับผมถามว่าเนี่ยยกตำหนิได้เป็น100 จุด1,000 จุดนะครับจุดจ่ายตังค์เห็นไหม ของเซียนเนี่ยนะครับถ้าถอดติดมาสักเส้นเนี่ยโหชี้แล้วชี้อีกนะครับต้องคมแบบนั้นต้องคมแบบนี้มาดูเหรียญแท้มาดูด้วยกล้องกำลังขยายนะครับมาดูกันแบบ นะ100 เท่า200 เท่า300 เท่า500 เท่า เห็นไหมมาดูกันแบบชัดๆเนี่ย ว่าของใครมีความคมมากกว่า นะอันไหนที่เรียกว่าแกะนะครับอันไหนที่เรียกว่า นะพูดได้ว่าเนี่ยเป็นงานพิมพ์นะครับรูปแบบการผลิตบล็อกพิมพ์ที่ถูกต้อง นะครับเรามาต้องมา เทียบกันตรงนี้นะครับ ไม่ใช่มาแอบนะไอ้กลมๆตรงนี้กลมๆตรงนั้นนะครับแล้วก็พลิกเหรียญไปเหรียญมานะเรามาขึ้นแช่อย่างเงี้ยเหมือนเราเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเซียนมันกล้าจริงเนี่ยนะครับ นะ เห็น FC บอกว่าเซียนใหญ่เก่งอย่างนั้นเซียนใหญ่สุดยอดอย่างนี้นะ เรามาขึ้นแช่เนี่ยนะครับแล้วเทียบดูเนี่ย ว่าเหรียญที่มึงบอกว่า5 ล้าน2 ล้าน3 ล้านเนี่ยมันเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับ มันแท้จริงหรือเปล่า ดูใต้หน้าตักเห็นไหมตรงนี้ก็มีรอยขูด เป็นเส้นเสี้ยนนะเห็นไหมทะแยงไปมาเล็กบ้างใหญ่บ้าง นะเยอะ เนี่ยดูสิครับรอยขูด เสี้ยนเล็กเสี้ยนใหญ่ มันเกิดจากสเกลหน้าเหล็กทั้งนั้นแหละนะครับนะ มันเกิดจากสเกลร่องรอยของเหล็กแต่งพิมพ์ นะครับมาดูที่ฐานบัว เนี่ยดูนี่ครับ แม้แต่เส้นฐานเห็นไหมเส้นฐานเนี่ยตรงเนี้ย ใต้หน้าตักเห็นไหม ขนาดเส้นเห็นไหมวิ่งไม่เท่าเลยเพื่อนๆดูดิครับเห็นไหม วิ่งไม่เท่ากัน นะครับเขาก็แต่งด้วยมือนะ ดูเม็ดบัวฐานล่าง เนี่ยดูเนี่ย ระหว่างฐานบัวเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีเส้นขีดร่องขีดอยู่ ที่จริงถ้านำไปล้างเนี่ยนะครับเพื่อนนะรอยขูดแต่งเยอะกว่านี้อีกนะครับอันนี้สนิมมันก็ปกปิดไปบ้างแล้ว ไล่มาถึงพื้นเหรียญทางด้านซ้าย เห็นไหม นี่รอยขูด เนี่ยเหล่านี้เพื่อนจำไม่ได้นะครับเพื่อนจำไม่ได้นะ เวลาดูเนี่ยนะครับเนี่ยมันต้องขึ้นแบบนี้ทั้งเหรียญนะครับเพื่อนทุกเหรียญนะ บล็อกที่2ก็มีนะครับบล็อก2เนี่ยนะแต่อาจจะ ลดหลั่นกันไปนะครับเพราะเส้นเหล่านี้ มันไม่ใช่ว่าปั๊มนะครับ5,000 เหรียญมันจะติดเท่ากันทุกเหรียญมันเป็นไปไม่ได้นะครับ นะเป็นไปไม่ได้เลย ที่มันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันทุกเหรียญก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเหรียญที่ปั๊มก่อนพิมพ์ยังชัดอยู่ยังคมอยู่ นะครับพอไปเหรียญที่ปั๊มท้ายๆนะครับ 4,000 5,000 หลังนะ ที่มันเกิดการอะไรครับการตื้นนะครับการสึก นะ ไอ้เส้นเล็กๆเหล่านี้รอยขูดเหล่านี้นะครับมันไม่ได้คมตลอดนะครับในแม่พิมพ์เนี่ยนะแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลย เข้าใจไหมถ้าไม่มีเลยนี่คือปลอมนะครับคือถอดไม่ติดเลย บล็อก2เนี่ยนะครับเส้นเสี้ยนเหล่านี้ก็ยังเยอะอยู่นะ ก็ยังมีให้เห็นเยอะอยู่ไม่ใช่ไม่มีเลยนะ มาดูลายกระหนก เนี่ยเพื่อนๆดูนะลายกระหนก ดูร่องแรกรอยเส้น เนี่ย เพื่อนดูเนี่ย เห็นไหมรอยเส้นพวกนี้ก็มีรอยแกะหมด นะครับเนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ยนะรอยแกะ รอยตอก เนี่ยดูดิครับ มีรอยตอกรอยจิกรอยแต่งทั้งหมดอ่ะ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญถอดนะครับมันจะไม่มีนะครับ แล้วโลหะก็ไม่ตรงกับยุคนะครับเหรียญของเซียนเนี่ยนะครับ ไม่สอดคล้องกัน ตัวหนังสือนะครับ จะค่อนข้าง ล่ำใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นนูนสูงแล้ว นะ 2,500 นี่เป็นนูนสูงนะ ครับรูปแบบงานพิมพ์เป็นนูนสูงแล้วเหรียญปั๊มยุคกองกระสาบเนี่ยนะครับเป็นนูนสูงพุทธศิลป์เนี่ย นะครับนี่อยู่ในยุคนูนสูง เห็นไหมตัวหนังสือก็จะใหญ่ล่ำขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ย การแกะนะครับแต่ละยุคก็จะแตกต่างกัน เห็นไหม เนี่ยดูนะ ขนาดว่าแกะลำใหญ่ยังมีรอยแกะเลย เห็นไหม เนี่ย สเกลรอยขูดรอยแต่งเห็นไหมมีหมด นะครับเนี่ย ขึ้นด้วยมือ ริ้วจีวร เห็นไหม เนี่ยดูสเกลริ้วจีวร เนี่ยตรงเนี้ยจะมีร่องรอยการแกะพลาดนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับริ้วจีวรนี้จะมีร่องแตกอยู่นะครับร่องแตก บล็อก1บล็อก2มีเหมือนกันหมดนะครับมีเหมือนกันหมด เนี่ยดูข้างเส้นสันเส้นเห็นไหมนี่วิ่งเป็นเหลี่ยมหมดเลย ด้านหน้านี่ก็นะครับตำหนิเป็นร้อยจุดแล้วนะครับนี้เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังหลวงปู่ทิมนี่ก็เยอะนะครับเบื่อนะ มาดูเต็มพิมพ์นะฮะหลวงปู่ทิม นี่ดูเส้นผมเห็นไหม ดูเม็ดตาดูถุงใต้ตา นะครับ ของเซียนนะด้านหลังหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับเป็นเหรียญหัวโล้นนะ เหรียญเก๊เหรียญถอดเนี่ยเป็นเหรียญหัวโล้นเรามาดูเหรียญแท้ว่าหน้าตาเป็นยังไง เนี่ยดูดิครับบล็อกแรกนะครับสันจมูกเนี่ยตรงนี้จะมีร่องเส้นแตก นะ บล็อกที่หนึ่ง แล้วสังเกตดูเม็ดตานะครับเปลือกตาถุงใต้ตา นะครับ ในเหรียญแท้ ถุงใต้ตาจะซ้อนเป็นสองชั้นนะครับเห็นไหม เขาแต่งร่องรอยคนแก่นะครับเมื่อจะนะ เนี่ย ซึ่งในเหรียญถอดในหนังสือพระของสายห้างสายตำหนิไม่มีเลยสเกลนี้ ถอดไม่ติดนะครับถอดไม่ติด นะอย่างที่บอก มันถอดซิลิโคนมันลอกพิมพ์ไม่ได้นะครับในยุคแรกๆเนี่ย แต่ฟอสปาร์คปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนถอดติดแล้วนะถอดติด ดูเส้นผม เห็นไหมต้องเป็นสเกลเป็นริ้วเป็นเส้น ชัดเจนนะครับ จำแนวจำสเกลเส้นผมไว้ เนี่ย เป็นเส้นชัดเจนนะครับทั้งหัวนะ ไม่มีหัวโล้นนะครับ นะไม่มีหัวโล้น แล้วสังเกตดูบนคิ้วนะครับในบล็อกที่หนึ่งเนี่ยนะก็จะมี เป็นเม็ดเป็นก้อนอยู่เห็นไหมตรงเนี้ยนะครับ บล็อกแรก ดูถุงใต้ตาเห็นไหม สวยงามนะครับทั้งความเก่าทั้งงานพิมพ์นะฮะมาดูเส้นใบหู นี่เส้นใบหูเห็นไหม ดูดิครับสเกลแนวเส้นนะด้านบนนี่เส้นใหญ่แล้วก็ลากมาตรงกลางนี่มาตื้น นะครับ เนี่ย นี่เส้นใบหู ซ้ายกับขวา สังเกตด้วยดีนะซ้ายกับขวาก็แกะนะครับ ลายเส้นไม่เท่ากัน เห็นไหม ด้านขวาจะมีเส้นในอยู่นะครับตรงนี้จะมีเส้นใน ดูอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะแทงให้ดูเห็นไหม เนี่ย นี่เส้นใบหูด้านขวา ต่อมามาดูที่ริมฝีปาก เนี่ยดูริมฝีปากนะครับ เหรียญนี้ทำไมสนิม นะฮะสีดำขึ้น นะครับเพราะมันเป็นบลอนเงิน เข้าใจไหม สนิมเงินเนี่ยนะครับถ้าขึ้นมันจะมีสีดำกับน้ำตาล นะฮะ ในเหรียญเนี้ยนะครับมันมีโลหะธาตุ4ตัวเพราะเป็นเนื้อบลอนเงิน นะครับ พลังธาตุ4ตัว เพราะฉะนั้นสนิมออกไซด์นะครับถ้าเกิดขึ้นนะสนิมดำเกิดขึ้นมันก็ เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว นะออกไซด์ ดำอมน้ำตาลเป็นสนิมของเงินอยู่แล้วนะครับเขียวกับทองแดง นะ สังกะสี นะทองแดงนิกเกิล เงินนะครับ โลหะธาตุ4ตัวมันก็ขึ้นไปตามสภาพ แล้วดูเส้นริมฝีปากนะครับริมฝีปากล่างจะเป็นร่องนะครับเห็นไหมเป็นตอกเป็นร่องริมนะเป็นร่องนะครับไม่ใช่เป็นเส้นนะตรงนี้เป็นร่อง ดูให้ดีนะครับเห็นไหมเป็นร่องเส้น นะ คมชัดสวยงามนะฮะ มาดูที่ริ้วจีวรนะครับ ระหว่างริ้วเส้นแรกนะครับกับคางตรงนี้จะมีเส้นซ้อนอยู่ นะครับจะมีเส้นซ้อน ขอบเส้นริ้วจีวร นะด้านข้างสังเกตด้วยดี เห็นไหมข้างเส้นจะมีรอยต่อ สังเกตด้วยดีนะครับ ข้างเส้นเหล่านี้ จะไม่กลมหรือมนนะครับมันจะวิ่งเป็นเหลี่ยมมาเลยนะ แล้วไม่มีขนาดที่เท่ากันนะครับเห็นไหม เขาก็ขุดแต่งด้วยมือนะครับเลื่อนมันจะมาแกะเท่ากันสม่ำเสมอกันได้ไง เนี่ย ดูสเกลเส้น ริ้วจีวรสวยงามนะครับคมทั้งหมดเลยนะ นี่ถ้าล้างนะครับเหรียญนี้จะขึ้น จัดกว่านี้นะครับนะเส้นจะขึ้นเยอะกว่านี้ แต่อย่างนี้นะครับ นะบ่งบอกได้ถึงความเก่าตามกายภาพด้วย พวกเหรียญแบบนี้นะครับฟอสปาร์คทำความเก่าไม่ได้ นะครับ ใครเจอเนื้อหาที่มีสนิมออกไซด์ขึ้นนะครับเก็บได้เลยนะพวกนี้ฟอสปาร์คทำไม่ได้นะครับหลีกเลี่ยงจากพวกงานฟอสปาร์คได้อย่างดี นะ พวกฟอสปาร์คมันก็จะไปลงยาลงดำนะครับไปลงกระไหล นะปกปิดความใหม่ไว้ไง พื้นเหรียญเห็นไหมนี่พื้นเหรียญรอยขูดรอยแต่งเบื้องดูเส้นเสี้ยนเห็นไหมเพียบเลย เนี่ยที่พื้นเหรียญเนี่ย เห็นไหมทั้งหน้าเหรียญหลังเหรียญนะครับเพียบ นี่แหละคือเหรียญแท้ถูกต้องนะครับปี 2500 ดูพื้นเหรียญ เห็นไหม รอยขูดรอยแต่งนะครับตัวหนังสือก็ต้องเป็นเส้นบนเส้นนะครับด้านหลังหลวงปู่ทิมเนี่ย นะด้านหน้าเป็นเส้นกลมใหญ่มนด้านหลังเรียวเล็กนะครับ เห็นไหม ลายเส้น จะต้องเป็นลักษณะการแกะเส้นบนเส้นนะครับด้านหลังหลวงปู่ทิมเห็นไหม พระครูพิสัยตัวบนทิมเห็นไหม ด้านหลังนี้ต้องเป็นเส้นบนเส้นนะ แล้วระหว่างนี้ก็ต้องมีเส้นเสี้ยนรอยขูดเห็นไหมร่องรอยของพื้นเหรียญต้องมี นะครับต้องมี ถึงจะเป็นเหรียญแท้นะฮะถูกต้อง ออกจากวัด นะครับออกจากวัดมาอย่างถูกต้อง นะตามวัตถุประสงค์ในการสร้างเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญปั๊มรุ่นแรกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับพิมพ์เสมาหัวโต นะเนื้อนี่คือเนื้อบลอนเงินนะครับเบื้องนี้คือเนื้อบลอนเงิน นะครับ เนื้อบลอนเงิน เสมาหัวโตนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีโอกาสพบเจอนะฮะได้หยิบได้ส่องนะครับก็เก็บสะสมได้เลย ส่วนท่านใดสนใจนะครับก็ตามราคาที่ลงไว้นะครับนะ สนใจก็ทักมาได้เหรียญนี้แท้ 100% นะครับเบื่อนแท้แน่นอนนะ สามารถตรวจได้วิเคราะห์ได้ด้วยเครื่องนะครับไปตรวจตารางธาตุได้เลย นะครับ โลหะเป็นโลหะนอกแน่นอน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ